สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย จะเป็นรุ่นกฐินห่มคลุมปี 58 มาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ เหรียญทรงนี้เป็นเหรียญรูปไข่ ทรงสวยนะครับพี่ๆ ใบหน้าแววตาจมูกหลวงพ่อคมชัดครับ เป็นเหรียญที่น่าเช่าน่าบูชานะครับ กฐินปี 58 ออกวัดตะโก รุ่นนี้จะเป็นรุ่น 16146 มีบวก กฐิน 2558 ออกวัดตะโกครับ แท้ทันหลวงพ่อรวย น่าเช่าน่าเก็บน่าบูชาครับ เหรียญสวยนะครับพี่ สนใจติดต่อคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งฝากกดติดตามช่อง Maxbk 168 Channel ด้วยนะครับ สวยครับพี่ ต่อโค้ดชัดเจนครับ นี่จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำ กฐินห่มคลุมปี 58 แท้ทันหลวงพ่อรวยปลุกเสก พี่ๆลองเช่า